ครับ หวัดดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้ตามมาแลพี่หลวงจงแกงไอ้ไรครับพี่น้อง ตามมาแลครับ วันนี้พี่หลวงจงแกงเห็ดปลวกพี่น้องเออ แกงเลียงครับ นี่พี่หลวงจงต่อยหัวหอมหัวเทียมเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เคยน้ำชุบ เคยแกงครับ ปนกันครับ แล้วก็เครื่องปรุงครับ เนี่ยเห็ดพี่หลวงจงฉีกไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไอ้นี่ไว้ทีหลังครับ อ่า ตามมาแลครับ เดี๋ยวพี่หลวงจงตั้งท่าก่อนครับ แล้วก็ใส่น้ำครับ ใส่ให้พอประมาณนะครับ แลเห็ดกันให้บาลานซ์กันครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วน้ำทำท่าเดือดแล้วพี่น้องเออ แล้วก็พี่หลวงจงใส่เคยครับ ใส่เคย ใส่หัวหอมหัวเทียมครับ ที่ต่อยไว้แล้วครับ ปนไว้เลย แล้วก็เทไปเลยครับ อ่า เทไปเลยพี่น้อง แล้วก็กวนครับ กวนให้เข้ากัน กวนแหย่ก้มไปเรื่อยพี่น้องเออ แล้วก็ต่อเดี๋ยวรอให้น้ำร้อนเดือดครับ รอให้น้ำร้อนปรุง ให้เคยกับน้ำเข้ากันครับ แล้วก็พี่หลวงจงใส่เห็ดครับ อ่า ระหว่างรอให้น้ำเดือดครับ รอให้ได้ตำก่อนพี่น้องเออ น้ำร้อนเดือดแล้วพี่น้องเออ แล้วก็พี่หลวงจงใส่เห็ดครับ ล้างมือสะอาดแล้วนะครับ หยุมเห็ดใส่ไปเลยพี่น้อง แต่ว่าถ้าแลตามเล็กจังดิ เห็ดมันมากครับ ไม่รู้ลองแลก่อนครับ ถ้าไม่หมดก็ใส่เท่าที่หมดก่อนครับ แล้วก็กวนครับ กวนให้เข้ากันพี่น้องเออ แลตะครับ วันนี้พี่หลวงจงไม่ใส่ผักเลยนะครับ แต่ถ้าใส่ผักก็มันก็แลยวบยวบเหมือนนะครับ แต่ว่าวันนี้เห็ดมันมากครับ เห็ดมากเราไม่ต้องใส่ครับ ใส่เห็ดอย่างเดียวครับ แกงเลียงเห็ดก็ต้องเห็ดพี่น้อง วันนี้บรรยากาศถ้าแลน่ามาหลาวครับ วันนู้นเลยกัน เบิดยังยังมาแล้ว รอให้น้ำเดือดสักนิดครับ ให้เห็ดสุกสักนิด แล้วก็พี่หลวงจงใส่เครื่องปรุงต่อเดียวครับ เห็ดทำท่าสุกแล้ว แลตานี่ พุ่งกรักๆ แล้วพี่น้อง อืม อ้าย วันนี้พี่หลวงจงไม่ใส่ไรนะครับ ไม่ใส่ผักใส่ไร ใส่ปลาใส่ไรไม่ใส่ครับ แลตะครับพี่น้องเออ กับพี่หลวงจง เกลือครับ โรยไปเลยครับ อืม แป้งหวานครับ ใส่เลยพี่น้องเออ แล้วก็กวนให้เข้ากันครับ กวนให้เข้ากันเลยพี่น้องเออ แลตะครับนี่ อืม อ้าย ยวบยวบพี่น้องเออ แลตะครับ อืม ได้ราดข้าวสวย แล้วก็น้ำชุบผักหน่อสดๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีเลยครับ แลตะ อืม แล้วก็แกงสุกแล้วครับ พี่หลวงจงลองชิมแลครับ ว่ารสชาติพันพรือมั่งพี่น้อง ลองแลที อ้าย ตักให้มากๆ สักนิด แลตานี่ อืม แกงเลียงเห็ดปลวกพี่น้องเอ้ย คนๆ อืม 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 ได้แรงอกพี่น้องเอ้ย อืม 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 ร้อนพี่น้องเอ้ย อืม อ่า ยวบ ยวบพี่น้องเอ้ย